มามามา ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งกินก็ไม่ให้ลายกินเปล่าๆนี่เนาะ
คนสะอาดเนาะเจ้าบ่รู้จัก
สวัสดีครับ พบกันอีกวันนะครับผม อ่าเราจะ ลองปล่อยมิ่งดูสิครับ มิ่งมิ่งมาเร็วเร็วเร็วมา มามามา ครับ เนอะ <laughs> มาลูกมา เดี๋ยวเราไปผูกโซ่ด้าน ที่บ้านนะครับเนาะ มามามา ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มมามามา <laughs> คัน กลับบ้างเดี๋ยว เราซื้อกบบ่ มาลูกมามามาเร็ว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  มามิ่งมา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  มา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  มามิ่งมาลูกมา เป่านี่เป่าเออลุงเออลุงซ่าไม่ใช่เป่า
ว่ากันกับผัวเขาแล้วเขาไป เขาเราก็เห็นมาบอกว่ามิ่งซอยขายบ้านให้ได้นี่ เขาขายบ้านให้คน
มิ่ง
เนี่ยไปเลยเหรอ
มิ่ง มาแม่ เร็ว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  <laughs> มาไหมน่ะ <laughs> เมืองต้นไม้เม็ดดีครับ คันตืดคันตืดอะไรคันครับพ่ออย่าฟ้าวครับอย่าฟ้าว เดี๋ยวยินอยู่ กระเป๋าลายเดี๋ยวยินอยู่ เดี๋ยวลาเกากัน มาแล้วมาแล้ว อย่าฟ้าว ยัง มาไหม เออให้ดื้อ มาแล้วมาแล้วอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เป่ามาโซ่หน่อยแล้วนี่มัดเลย
มาแล้วนั่นเอง ผู้จัดการมาแล้ว
เดี๋ยวจะนั่งคุยแล้วพ่อปอจะนั่งคุยกับมิ่งนะครับ
เทียบ เทียบ
โอ้ยไงง่องเลยมิ่ง
เทียบ
ไงง่องไงง่อง
พับเพียบ พับเพียบก่อนพับเพียบพับเพียบไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่านั่งคุยเลยนั่งคุยเลย
มาลูกนอนลง
พับเพียบ
นั่งลงนั่งลง
นอนลงนอนลง
พับเพียบไปดิพับเพียบ
นอนลง
อุ้ยพับเพียบก่อนพับเพียบ
นอนลงนอนลง
พับเพียบพับเพียบ
เฮ้ย
เพียบพับเพียบ
นั่งดิ
อุ้ย
มานั่ง
ติดเสาติดเสา
ติดเสาก่อน เอาพับเพียบก่อนดิ
สิบนาทีจะว่างกี่ตัวนี่
พับเพียบก่อน
ฮะ
พับเพียบก่อนไม่เอาพี่ไม่เอาครับไม่เอาพับเพียบ
สาม ช่องสาม
ไม่เอามานี่ก่อนไปมา
อ๋อคนนึงว่าสามคนนึงว่าเจ็ดจะฟังแบบภาษา
เอาพับเพียบพับเพียบ
ภาษาอย่างเดียว
นี่ฝอยเนาะไม่ลาจักเทือเลย
พับเพียบก่อนพับเพียบก่อน
ใช่นะ
พับเพียบพับเพียบ
กล้วยไปกินได้บ่กล้วยแบบนี้
พับเพียบมารอก่อน พับเพียบมารอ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 
นั่งลง
พับเพียบมารอ
มานอนนอนนอนไหมนอนไหมไม่นอน
เฮ้ย พับเพียบมารอก่อน
พื้นที่มันแคบพอ
ติดตูดยางดูก็ได้เอา
เออ
เอาพับเพียบมารอก่อน เอาเอาเอา
อืมอยากไปเล่นเปย์อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยังไม่โตลูกเสลียงอ่ะยังไม่โตเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ใส่หลังแน่นอนแหละโตก่อน
ไม่เจอเลยใส่
อะไร
สร้างน้ำลายกระดาษ
ใช่
อะไร
นม
นมเม็ด
นมเม็ด
มีอยู่มั้ง
คุณแม่
คุณไม่หนึ่งก็สั่งจากลาซาด้าแหละ
คุณแม่อะไร กินอันนี้
พังเป้าพังพังพัง <laughs> สวยตูแล้วนะ
รู้ดีก่อนเนี่ย เอเอเนี่ย นะพี่อุ้ย
โอ้ชุดสวยแท้ลูกสาวใครเนี่ย ฮะ
เอาเอาเอา ท่วม
นี่นี่ไม่ต้องให้น้องกินลูก
ท่วมบ้าน
นี่ไม่ต้องให้น้องกินไม่ต้องให้น้องกิน เมา
ท่วมบ้านเหรอ
มัดโซ่ไว้มัดโซ่ให้น้องไหมเปล่า
ขั้นดู นี่ ไปเร็ว
<laughs> พี่ดีมเนี่ยยังไงเนาะ
นี่พี่โอ้ คนสิว่าตามเนี่ย
รถไถพอเป๋าเนี่ยคือคุ้นๆแต่พอเป๋า บ้านล่างยังสี่มีรถผู้เดียวแม่นบ่ เป็นนะ
ไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาผู้วันบอก เออหนี
เอ่อ พ่อแม่ลองคิดสภาพเนาะ มิ่งหนึ่งปีนะครับจะตัวขนาดไหนไม่ต้องลุ้นครับว่า จะโตกว่านี้หรือว่าจะโตเท่านี้ครับต้องดูครับ
เอาตัวเท่านี้พอแล้ว
เอาตัวที่นี้เนาะ
เออ
ว่ามันเคยเป็นช้างแคะตัว หนึ่งเดียวในโลกเลยบ่
สันแค่นะที่เดียวในโลก้
เฮ ยว่าไปมิ่งเนาะ
สันแค่
เฮ็ดบาปลาหลายลาก็อยากใหญ่คือกัน ถ้าลาบ่ใหญ่ลาสิไปแอวผู้สาวเดี๋ยวบ่เพิ่นว่า
ยังอาดลาดสูงยาวเข่าดีครับมิ่งเป็นพ่อพันธุ์ครับ
ฮะ
พ่อพันธุ์ไหนพ่อพันธุ์
ไม่เอามิ่งจะเป็นแม่พันธุ์
เยี่ยมพันเลิศครับ
มิ่งจะเป็นแม่พันธุ์
ว้ายตายแล้วลูกสาวดีใจ
<laughs>
พับเพียบ
ด้วยนะคะคุณได้ลูกสาวค่ะ
พับเพียบ พับเพียบก่อน
จะให้ลากินก็ไม่ให้ลากินเปล่าๆนี่เนาะ
เอาเวลาไม่เหมือนมันที่เหนือตัว
คน สะอาดเนาะเจ้าบ่รู้จัก เที่ยวล้างแต่มืออยู่เบิดมือ
<laughs>
เอาเทียบ
ดีครับน้อง
เอ้ยสะอาด
แต่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยนี้นะตั้งแต่หลังบอกว่าโควิดมานี่น้องดีมนี่
เอา เอา
ล้างมือตลอดเวลาเลยครับ
ขั้นอยู่กำลังขั้นอยู่เห็น
ดีครับดีดีดี
เอา
ดูท่าเก่า
เจ้าแล้วเอาพับเพียบพับเพียบ
นั่นเด้
ทำเหมือนอะไรบอกพ่อเอามาไหมพ่อ
โอ้ย
พับเพียบก่อน
โอ้ยคันดากคันดาก
เฮ้ยเสาคุณพ่อคุณ
โอ้ยคันดากคันดาก
เสาคุณตาไม่ได้ฝังนะเว้ยวางไว้เฉยนั่นน่ะ
พ่อใหญ่เพียกเฮ็ดมักเฮ็ดหยังบ่คือหมู่ดอก
อืม
ไม่ได้ต่อเสาเข็มนะ
บ่
ไม่ตอกเสาเข็มครับ
ตั้งแต่เสาอันยังบ่ได้อันนี้เด้
อันนี้วางไว้เฉยเนี่ยเสาเนี่ย
วางไว้ซื่อๆเดี๋ยวเอา
พุ่นพุ่นพุ่นไปใส่ไปใส่น่ะพี่ดิม
ดิน
อันนั้นไม่ลายกินนะครับพี่ดิม
พับเพียบก่อน
อยากคึกอีกบ่
พับเพียบ
คือคือ
พับเพียบก่อน
เออนั่งลงดี
นั่งลงหล่อๆพับเพียบ
นั่งลงกันรอสิ นั่งดีนะฟังนั่งคุย
พอกัน น้องหนาว
<laughs> โอ้ยกำลังนั่ง
พอแล้ว
คนนานนานเนาะพี่ดิมนี่เนาะ
ตื่นอย่าเอาพับเพียบพับเพียบพับเพียบก่อน พี่ดิมโอ้ยพี่ดิมย่านเลยป่ะนี่
บอเลยวันนี้ โอ้มานี่มาลูกมามามาไปลูกมาไปมาไป
ไปเลยไปเลย ไปแล้ว ย่านแล้ว กินน้ำกันไป คนหนึ่งกับย่านเนาะ
ไปให้น้องกินแม่เอาไปให้ใส่ปากน้องแม่
บอสเอาไป
พุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวหน้าไปแล้วพุ่น
เดี๋ยวน้ำไม่ได้
มาใส่ใส่อ่างหมดแล้ว ดิม
น้ำกับน้ำกินนี่
ดำตัวน้องเขาเหลี่ยมกี่น้ำก็ใส่อยู่ครับแต่ว่าเขาเหลี่ยมอยู่
พอแล้วเดี๋ยวที่หน้าบอก
มันสดชื่นไหมเปล่า
อยู่ที่หน้าบอกเปิดใช่ไหม
พอสายยางฉีดน้ำมาใกล้ก็รีบ ถกขาออกเลยอ่ะกลัวโดนน้ำอ่ะ อยู่ใส่
เก็บหนู
ฮะ
หนู
ขั้น
ปิดไหม ปิดหน้าไหม นี่พี่พี่
เจ้าไรสดหรือเจ้า
ตัวนี้ชิป
มา เอาผู้ใดเอาไป
ยัง
มาได้
ปวกบ่
ก่อนหิน
ก้อนหินเหรอปวกปวกปวกไม่ใช่ก้อนหิน
บอก
อืม
บอกให้ไก่
คุณ สงสัยคุณตาจะ
เอามาให้ไก่กิน
ก้อนปวกเออ
มาพี่มาพี่ ไปไหนน่ะ
ดูนะครับลูกช้าง
เอามาเพียบมาเพียบอร่อยมาเพียบก่อน มาเพียบก่อนเอา เอาเลยน้ำเลยเอา เอา
<laughs> เปิดน้ำทิมทิมทิม
เอา
เปิดน้ำให้ลูก
เอา
เปิดให้เนี่ยเปิดให้เนี่ย น้ำมาเต็มอ่างเนี่ยน้องเรียกว่าเล่นนี่ <laughs> โดนน้ำโดนน้ำครับโดนน้ำ <laughs>
เอา
ช่วยหลานแน่เพราะว่า
แฮ่แฮ่แฮ่ของเปล่าๆเด้อ มาพี่มาพี่พี่พี่
เขาไม่ได้ลูกไม่ได้แหละเดี๋ยวน้องไปเล่นเอง ระวังน้องแรงส้นเด้อดีไหม
ไว้
<laughs> ถึงใจคักเลยขาบสายยางเรียนนะ ถึงใจคัก
รู้สึกแล้วโอ้
<laughs> อะไรมามากนะ พ่อปาครับ อุ้ย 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 อุ้ยคัน คัน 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 อ่ะถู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  เนี่ย จริงๆอยากนอนอยู่ครับกลัวแบบนอนแล้วติด <laughs> กลัวนอนแล้วติดไง น่าจะเป็นสัญชาตญาณของเขาแหละว่าตัวมันเล็กผมว่าเนาะ <laughs> อ่ะนอนนอนนอนอยากนอนอยู่เดี๋ยวนอนมาไหนว่ากล้านอนไหมอยากมันติดเขาวะ ข่อยคิดว่าหรอวะจะว่าบ่
มาเทียบมาเทียบมาเทียบ มาเทียบมาแล้วมาเทียบ มาเทียบก่อนมาเทียบมาเทียบลง มาเทียบลง
<laughs> มันจะหงายหลังทวนนะนะนะ
มาเทียบ มาเทียบลงก่อนมาเทียบ มาเทียบก่อนมาเทียบ
<laughs> โอ้ยหงายหลังเห็นน้อยเนาะ เออ เออ ใช่หลายให้ยังนี่ <laughs> พับเพียบ พับเพียบ
มาเทียบเส้นเส้นขอบถังเลยมันนี่เอาเอาถูแล้วมันนี่ เอา เอา
เอ
แมนอย่างน้อมันนี่เอาเอา
้ ยเจ้านี่เนาะ
ถูถอยดากเนาะ
เอา เอาทำเหมือนพี่ดาวเบิ้งเอา
เทียบมาเทียบลงกันแล้วมาเทียบก่อนมาเทียบ
อืม มันฆ่าพ่อมันฆ่าถังพ่อพับเพียบไม่ได้
มาเทียบ
ฆ่าอ่างครับ
พื้นที่ไม่พอพื้นที่ไม่พอ
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างครับ ภายน้อยมีมงคลแม่หางดีชาแนลเปาตามติดชีวิตช้างและชาวช้างทุกช่องครับ
เทียบมา ตัวนี้เทียบ
ขอบพระคุณครับ
กล้องเนี่ย
ที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมเข้ามาบวกคะแนนให้มิ่งนะครับ
เทียบโอ้พูดเนาะ
แม่แม่ใจบุญทุกท่านครับขอให้ความสุขความเจริญครับ ขอบคุณครับผม ได้ยินครับได้ยินแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม